ทุกคนหลังจากที่เราปิดคลิปไปตะกี้ที่เราบอกว่าจะต่อ EP 3อ่ะเราปิดคลิปไปเกือบชั่วโมงกว่าแล้วมันยังขุดไม่ได้เลยดูสิ
โอ้โห ขุดยังไม่ได้เลย คนแล้วมันใช้แบบ ถ้ามันไม่ได้ผมต้องใช้3คนเลย มันอาจจะต้องใช้พวกอะไรเงี้ย
อ้าย ขุดรอบ
จุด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  เฮ้ยเป็นวงกลมเร็ว วงกลมใหญ่เร็ว โอ้โหมันเป็นวงกลมใหญ่แล้วนะ ให้คนดูให้คนดู ให้คนดู เป็นวงกลมใหญ่แล้วนะ
โอ้ย เฮ้ยเจอลูกเตี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ที่3ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้แล้วเราจะตัดคลิปเลย โอ้ ว้าวว้า เราไม่ได้สร้างบ้านแล้ววันนี้ แล้วก็ว่าเราจะเปลี่ยนแคมป์วันนี้เนาะ แล้วในนี้คือแบบ เป็นป่าด้วย ไม่ใช่ มันเป็นแบบที่ร่มรื่น
แม่น้ำอ่ะแม่น้ำ
แม่น้ำ
เอ้ย เอ
ว้าย
้ย
มีคนได้แล้ว
หมดแล้ว เอ๊ะโชว์ทุกคนดูก่อน
อุ้ย คนดู
นี่ทุกคน
ว้าว
ดูด้วยนะเอ้ย
ว้าว
ดูนั่น นี่
โหคนดูดูโคตรสวยมาก อุ้ยเอ็มอะไรน่ะ
ปัดขี้ดินออกดิ
ที่ดินเต็มเลย ตอนน้ำท่วมแน่นอนผมว่า ทุกคนอย่าเพิ่งหยุดดูนะดูก่อนว่าเราจะเอาออกแล้วมันจะสวยสักแค่ไหน มันโคตรสวยอ่ะคนดู
เฮ้ยเกียวมีแต่ขอตัวกูเล่น
ไหน
กูเล่น
แล้วผมก็สมัครมีปลาด้วยนะใครอยากได้ก็แฮกมาผมนะเดี๋ยวผมจะเอาปลามาให้เนาะ
โอเคเจอแล้วนะทุกคน
นี่บาย
แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จบคลิปแล้วนะบ๊ายบายโชว์ให้ทุกคนด้วย
นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
นี่ที่คุณนะ
ขอบคุณครับ
คือว่าอันนี้คือบ้านเรา จะทำอัน
ให้เขาดูบ้านเขาเลย
ดูแล้ว จะ
ดูบรรยากาศรวม
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ น้ำปิงกัน ตายห่าละ งามกำแพง อุ้ย วอก เกือบ
โทรศัพท์จะตกนะ
บ่ตก นี่ จะพาไปทัวร์ มือเรานิ่งอยู่แล้วนะทุกคน เอ้ย ไม่นิ่งหรอก <coughs> นั่น นั่นคือน้ำตกนะ น่ะ อันนี้ก็คือแม่น้ำ สวยมาก เห็นกับตาตัวเองสวยกว่านะ ตอนนั้นน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลย โอ้ สวยมาก โอเค แค่นี้นะ จะ 4 นาทีแล้ว บ๊ายบาย